สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่พุทธคยานะครับผม ซึ่งเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับแต่เนื่องจากว่าทางการเนี่ยงดให้เอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปข้างใน เนื่องจากว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการลอบวางระเบิดบ่อยครั้งนะครับผม ก็เลยทำให้ ผมไม่สามารถเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปได้ก็คงจะ ได้เพียงเก็บภาพบรรยากาศภายนอกนะครับ ให้ เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็ผมได้ซื้อ พวงมาลัยดอกไม้ นะครับอันนี้ราคา100 รูปีนะครับหรือประมาณ50 บาทไทย
50 บาทไทย100 รูปี
เพื่อจะเอาไปสักการะนะครับผม เดี๋ยวขอจบ การบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับโอ้โหนี่อันนี้ไม่เคยเห็นเลยครับ พระขี่มอเตอร์ไซค์
कितना बढ़िया
สวัสดีครับ ก็ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทางขึ้นเขาคิชกูฏนะครับ ตอนนี้กำลัง เดินทางขึ้นไป บนพระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้านะครับ รอบนี้ก็ คนน้อยนะครับ การจัดการก็ปกติ จะมีขอทานเรียงราย ตามบันไดทางขึ้นเต็มไปหมดเลย แต่รอบนี้ ไม่มีเลย นะครับไม่มีเลย โล่ง นะครับ คิดว่ารัฐบาลคง จัดการใหม่ ไม่อนุญาตให้ขอทานเข้ามา เดี๋ยวถึงแล้วจะ
อีก500 เมตร
เก็บบรรยากาศ500 เมตรอีกแล้ว
ครับผม
ก็ขณะนี้เราก็อยู่กันที่ พระคันธกุฎีของ พระพุทธเจ้านะครับ โดยรอบๆแล้วจะเต็มไปด้วย ปัญจคีรีนั่นก็คือภูเขา5 ลูกนะครับ ตรงนี้เป็นจุดยอดบนสุดนะครับ ในบรรดาของ พระคันธกุฎีทั้งหมดนะครับจะเป็นพระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า ถัดออกมาจากหน้าพระคันธกุฎีนะครับก็จะมีอีกหนึ่ง กุฏิซึ่งกุฏินี้จะเป็น กุฏิของพระอานนท์นะครับผมแล้วก็ด้านล่างก็จะ ลัดลางลงไปนะครับก็จะเป็นของพระมหากัสสปะนะเป็นของพระ สารีบุตรแล้วก็พระโมคคัลลานะตามลำดับนะครับเดี๋ยวผมจะได้เก็บภาพมาให้ดู ส่วนที่เราเห็นยอดเขาข้างบนเป็นเจดีย์ด้านนู้นนะครับ ตรงนู้นก็เป็นเจดีย์ของวัดประเทศญี่ปุ่นนะครับได้มาสร้างไว้ นะครับ บรรยากาศข้างบนก็ ตอนที่เรามาเป็นตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงเพราะว่าจริงๆแล้วผม เมื่อคืนเรามาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าขึ้นไม่ได้เนื่องจากฝนตกนะครับ แล้วผมก็ไปพักที่พุทธคยา ด้วยความตั้งใจของผมเนี่ยว่ายังไงมาแล้วต้องมาให้ได้ผมก็เลยเหมารถนะครับกลับมาที่เขาคิชกูฏอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะกลับพุทธคยาเหมือนเดิมนะครับ
ธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารติสันทาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัญจตังเวทิตังโกวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิ
พอ เราลงมาได้จาก กุฏิสมเด็จพระพุทธเจ้าแล้ว ถัดมาเป็นกุฏิพระอานนท์แล้วพอลงมาก็จะเจอกับตรงนี้ เป็นที่พักของพระมหากัสสปะนะครับ
อันนี้ถ่ายรูปอยู่น้อย
พอเราลงมานะครับ ต่อไปก็จะเป็น ถ้ำของพระสารีบุตรนะครับ หรือเรียกอีกหนึ่งอย่าง ตามภาษาบาลีว่าถ้ำสุกรคาตา เดี๋ยวเราจะภาวนากันที่นี่นะครับ พอ เราลงมาจากถ้ำของพระสารีบุตรนะครับ ก็จะเป็นถ้ำของพระโมคคัลลานะนะครับ
อ๋อถ้ำขมูเหรอ หมูอุดอุดนะ สุขละขาตา
ตรงนี้ก็จะเป็น
อ๋อหมูถ้ำหมู
ทำข้าวหมู
ฮะ
ทำข้าวหมู
ข้าวหมูข้าว
เป็นที่พัก นะครับ
ข้าว
ของพระโมคคัลลานะ
อาจารย์บอกแล้ว
<laughs>